เปิดนาทีเดือดกลางเวทีโลก เขมรโดนประธานสหภาพรัฐสภา หรือ ไอ พี ยู ลากไปตบกลางสี่แยก อับอายคนทั้งโลก เพราะพูดในสิ่งที่ไม่น่าสนใจ เสียเวลาคนอื่น นายอุชโบริต รองประธานวุฒิสภา ในฐานะผู้แทนรัฐสภากัมพูชา ได้ขึ้นกล่าวต่อที่ประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา หรือ ไอ พี ยู ที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากก่อนหน้านี้ เขาไม่ปรากฏตัวในห้องประชุมตลอด สอง วันแรก โดยเนื้อหาการกล่าวของเขาได้กล่าวถึงปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชา อ้างว่ากัมพูชาถูกละเมิดมนุษยธรรมอย่างรุนแรง กัมพูชาไม่คิดเป็นศัตรูกับใคร และขอให้ประเทศไทยทราบเรื่องนี้ เขายังอ้างถึง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เรื่องเขตแดน ว่าชาวบ้านกัมพูชาหลายรายถูกปิดล้อม และถูกกดดันให้ออกจากพื้นที่ ทหารกัมพูชา สิบแปด นายยังถูกควบคุมตัว รวมถึงกล่าวว่า ปฏิบัติการจิตวิทยาด้วยการปล่อยเสียงแหลม ดัง เวลากลางคืน ทำให้ชาวกัมพูชาหวาดกลัว เขาย้ำว่ากัมพูชาเคารพข้อตกลงหยุดยิง และยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ รวมถึงสนธิสัญญาทุกฉบับ ทั้งนี้รองประธานวุฒิสภากัมพูชาพูดเกินเวลามาก ทั้งที่มีแสงไฟเตือนกระพริบทีๆหลายครั้ง และประธานการประชุมเตือนซ้ำหลายครั้ง แต่นายอุชโบริต รองประธานวุฒิสภากัมพูชาไม่สนใจ พูดจนจบเนื้อหาที่เตรียมมา จนสมาชิกชาติอื่นเริ่มแสดงความไม่พอใจ บางรายถึงขั้นส่งเสียงโห่ จนประธานการประชุมต้องสั่งปิดไมค์กลางเวที และตำหนินายอุชโบริตอย่างรุนแรงกลางเวที ที่ไม่ให้เกียรติเวลาของชาติอื่น
In order to ensure that we can make these agreements work.
Excuse me, Mister Uch, the time is over.
Oui. Malgré les difficultés actuelles, le Cambodge tend une main amicale à la Thaïlande, convaincu que le respect mutuel, la compréhension historique et la coopération peuvent guider,
Thank you. So I remind that is really for all of us, because each each.
guider les deux nations vers une paix juste et durable. Merci.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างการประชุม ไอ พี ยู สมัยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งที่ประชุมได้มีมติรับร่างญัตติของไทย และชาติพันธมิตรให้บรรจุเรื่องอาชญากรรมองค์กร และอาชญากรรมไซเบอร์ เป็นวาระเร่งด่วนในระเบียบวาระการประชุมใหญ่ของ ไอ พี ยู เพียงเรื่องเดียวในปีนี้โดยที่ประชุมลงมติเห็นชอบถึง แปดร้อยห้าสิบ เสียง มีเสียงคัดค้าน สองร้อย เสียง หนึ่งในประเทศที่คัดค้านการเสนอร่างญัตติของไทย คือรัสเซีย อ้างว่าไทยทำผิดขั้นตอน แต่คณะกรรมการของ ไอ พี ยู ยืนยันว่าไม่ผิดระเบียบ ขณะที่ผู้แทนจากรัฐสภากัมพูชาไม่ได้เข้าร่วมประชุม และไม่ได้ร่วมโหวตในครั้งนี้ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ